ถ้าเกิดอยากจะได้หูฟังดีๆสักตัวเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นะครับหูฟังรุ่นนี้นะครับมีชื่อว่า earfun Air Pro สาม เป็นหูฟังแบบ In-Ear True Wireless ไร้สาย ภายในกล่องก็จะมีหูฟัง earfun Air Pro สาม เคสสำหรับจัดเก็บและที่ชาร์จแบตเตอรี่ ชุดจุกหูฟังอีก สาม ชุด สาย ยู เอส บี คู่มือการใช้งาน สำหรับในส่วนการใช้งานหูฟัง earfun Air Pro สาม ใช้งานเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วด้วยบลูทูธ ห้าจุดสาม โดยสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง เก้า ชั่วโมง ต่อกับการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และใช้ร่วมกับเคส สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง สี่สิบห้า ชั่วโมง รองรับการเชื่อมต่อแบบ Wireless Charger และการชาร์จแบบ Fast Charge ชาร์จเพียงแค่ สิบ นาที สามารถใช้งานได้ถึง สอง ชั่วโมง ภายในหูฟังจะใช้ driver ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร สามารถตอบสนองความถี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รูปทรงแบบมน การออกแบบที่สวยงาม มาพร้อมกับสีเมทัลลิก หูฟังมาพร้อมกับไมค์หกตัว เพื่อประมวลผลเสียงและเสียงแวดล้อม ให้มีประสิทธิภาพการสนทนามากยิ่งขึ้น ความสามารถในการป้องกันน้ำ earfun Air Pro สาม สามารถทนน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ใช้ในการออกกำลังกายกลางแจ้งได้อย่างสบายใจ แต่ไม่สามารถใส่ว่ายน้ำหรืออาบน้ำได้นะครับตรงนี้ จุดเด่นของหูฟังรุ่นนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน Hybrid Active Noise Cancelling ซึ่งสามารถตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดถึง สี่สิบสาม เดซิเบล และยังมีฟังก์ชัน Ambient Sound Mode สำหรับดูดซับเสียงจากภายนอกระหว่างการใช้งาน ทำให้ผู้ใช้งานสามารถได้ยินเสียงรอบตัว โดยไม่ต้องถอดหูฟังอีกด้วย หูฟังรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้นะเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้เราต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่า EarFun Audio นะครับ ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ นี่สมมติว่าไอ้ตรงสัมผัสตรงเนี้ยแตะหนึ่งครั้งเป็นโหมดอะไร แตะสองครั้งเป็นโหมดอะไร แตะสามครั้งเป็นโหมดอะไร ได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะปรับแต่งแม้กระทั่งเล่นเกม ก็สามารถเลือกเป็นโหมดเล่นเกมได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เราไป คือการใช้งานของเขาเนี่ยจะมีเมนูอยู่สามแบบนะครับ ให้เรากดค้างแบบนี้ครับ มันจะมีเมนูที่ชื่อว่า Ambient Sound ก็คือเราจะได้ยินเสียงเนี่ยรอบด้านหมดเลยตอนนี้ ก็คือได้ยินเสียงของหูฟังไปด้วย คือเสียงของเพลงหรือว่าที่มาจากหูฟังเนี่ยมันไม่ได้เสียอรรถรสลงไปนะครับ ยังได้ยินเหมือนเดิม เมนูต่อไปพอเราแตะค้างเนี่ย มันจะขึ้นว่า normal normal คือมันจะตัดเสียงรบกวน มันจะหายไประดับหนึ่ง แต่ก็ยังได้ยินเสียงรอบนอกอยู่ จะอยู่แบบกลางๆประมาณนี้ครับ เมนูต่อไปพอเราแตะค้างเนี่ย มันขึ้นว่า noise cancelling ก็คือเพื่อนๆจะรู้สึกว่า หูดับไปเลยอะ ต้องบอกว่าเพื่อนๆไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ที่หูดับไปเนี่ยมันสามารถตัดเสียงรบกวนได้ถึง สี่สิบสาม เดซิเบลครับเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนเราหูดับแล้วก็ ว้างคนเดียวไปเลยอะ
เอออยู่
เนี่ยมันมันทำได้ขนาดนั้นจริงๆ อันเนี้ยผมต้องยอมรับเลยว่าปกติเนี่ยผมฟังหูฟังมาหลายตัวนะครับ ก็ยังไม่เคยเจอหูฟังที่แบบว่าตัดได้ดูเงียบสนิทขนาดนี้นะ กับราคา สองพัน กว่าบาทผมว่ามันโอเคอะ เนี่ยทำได้ขนาดเนี้ย แล้วพอผมได้ฟังเพลงนะครับ ตรงเนี้ยผมต้องบอกเพื่อนๆว่า ผมไม่สามารถจะเอาเพลงเนี่ยมาให้เพื่อนๆฟังได้ ก็ทำได้เพียงแค่เล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันเป็นประมาณไหน เอ่อ ตัวเนี้ยเสียงบ่งเสียงเบสเนี่ยดีมาก ค่อนข้างจะดูหนักแน่นมีพลังเลยนะครับ เพราะว่าการที่มันเป็นหูฟังแบบ in-ear มันทำให้เราทุกอย่างมัน เงียบสนิทมากขึ้นอะยิ่งมันมีระบบที่เป็น ตัดเสียงรบกวนได้อีกเนี่ย มันก็ทำให้คุณภาพมันเนี่ยดีมากๆขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบโดยการขับมอเตอร์ไซค์กันว่ามันจะตัดเสียงรบกวนรอบด้านได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ไปครับ จริงๆแล้วนะครับในการขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรจะเปิดโหมดการตัดเสียงรบกวนทั้งหมดนะครับ ควรเปิดโหมด Ambient Sound นะครับ เพราะเราจะได้ยินเสียงรอบๆนอกด้วยนะครับ แต่ในส่วนที่ผมทดสอบตรงนี้นะครับ เป็นระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับ ผมเลยเปิดโหมด Noise Cancelling นะครับ ซึ่งเป็นการตัดเสียงรบกวนเนี่ยต้องบอกเลยว่าได้ยินแค่เสียงเครื่องยนต์เนี่ยดังเล็กน้อยเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบหูฟังนะครับ โดยการดูซิว่ามันตัดเสียงรบกวนเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ โดยการใช้โหมดต่างๆของตัวหูฟังมาลองดูครับ
ตัวนี้เป็นการทดสอบทั้งสามโหมดให้เพื่อนลองฟังเสียงดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Ambient Sound นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่าเราจะได้ยินเสียงรอบนอกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทดสอบในโหมด normal นะครับ ฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงที่ได้ยินเมื่อสักครู่เนี่ย มันเงียบลงไหมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด noise cancelling แล้วนะครับ ในการทดสอบหูฟัง earfun Air Pro สาม นะครับ
หากเพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วสนใจตัวสินค้าทาง earfun Official เนี่ยเขามีคูปองพิเศษนะครับที่จะมอบให้ส่วนลดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็คงเห็นกันไปเรียบร้อยแล้วครับว่าเจ้าหูฟังตัว earfun Air Pro สาม ตัวนี้น่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ตรงนี้ผมบอกเพื่อนๆเลยครับว่าเพื่อนๆไม่รู้หรอกครับว่ามัน เป็นยังไง เพราะเพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงมันเลยด้วยซ้ำไป ซึ่งสิ่งที่เพื่อนได้ยินเนี่ยก็คือมาจากการที่ผมเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ กล่องแพ็กเกจเนี่ยอาจจะไม่ดูสวยหรูดูดีอะไรนะครับ แต่ว่าตัวสินค้าข้างในและตัวหูฟังเนี่ย ไม่ได้เป็นรองน้อยหน้ากับแบรนด์ดังๆที่ราคา แปดเก้าพัน หรือหลักหมื่นเลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้คือความรู้สึกของผมนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า จ่าย สองพัน กว่าบาท แล้วได้คุณภาพเสียงดีขนาดนี้ ผมว่าโอ้โหมัน คุ้มค่าสุดๆแล้วอะ ตรงนี้ต้องลองไปหาฟังกันดูเองแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง MultiBox นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ